อ้าวกำลังกันตักบาตร วันนี้สี่เพลง แล้วนี่เดี๋ยวก็จะไป วัดตุปิตอม ฝากตุปีด้วยว่าเอากองมาขึ้นมาตัวเอง กองในใส่ บาตรนั่น แล้วออกนี่กับกองโป๊ะนะ เอาปลาลูกเอาให้ก่อนกะ แต่กองอะกองโป๊ะคำกองพลาสติกแล้วกองพลาสติกนี่คำมันเอาออกหมดเลยเหรอ ก็น่ากะ นี่กะโป๊ะอยู่ในหัน อ่าต่อไปปนานกระเตรียมบาตรพระพุทธ ไปโยงเขาพระพุทธเด้อ
โอ้โอ้โอ้ โอ้แกล้งกันเนาะเราเป็นเนาะ เราสองคนเป็นน้องแกล้งกันเนาะ
สาธุสาธุกาแด่องค์สาลีสัพปัญญูพระพุทธเจ้าพระปัญจรัตนแก้วห้าจำพวกมีวาละองค์สาลีสัพปัญญูเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานมีพระนวโลกุตตระธรรมเจ้าเก่าประกันสิบกับตั้งพระปาริยติธรรมเจ้ามีตั้งพระธาตุพระปัจเจ้าและเจดีย์มีตั้งไม่สลีมหาโพธิ์พระเจ้าเก่าล้านโกฏอาสงไขยมีตั้งพระเจ้าอริยเมตไตรนนจักมาผุโลกไปนาอันพระพุทธเจ้าตั้งไว้มีห้าพันภาวะสาอันมีในฐานะตัดที่นี้เป็นเก้าเป็นประธานมีในสักกะละจุมปูติบลังกาติบจันฟ้าจันพรมจันพุทธจันหนักพัดมีกติโอตนะคือว่าเขาเป็นกี่บาทมาถวายเป็นต้านแก่องค์สลีสัพปัญญูพระพุทธเจ้าก็ขอของเขานำโภชนะอาหารสถาผู้ข้าทั้งหลายจงไปเป็นปัจจัยกำจูยังวาละปุลละสัทธาผู้ข้าทั้งหลายจุผู้จุคนจุใหญ่น้อยน้อยใจยิงนั้นจึงจักมีแต่แต่ดีดีแต่เตอโยพุทธปุจจาเตจะวันตาปุจจาธรรมวันตาปุจจาสังฆวันตาปุจจาโภจนังละปิตัวญาวนิปรังปะมังสุ
มันมัน หกเก้า เอาเตรียมไว้ ปีปีเจ็ดสิบปีนะ
ขัง
ก็เดี๋ยวนี้มันหกเก้าปีหน้าก็เจ็ดสิบ ถ้าถ้าเจ็ดสิบเอ็ดนี่มันจะร้อยกว่าปีแล้วเนาะ
อย่างนี้ดีกว่า หัววัดเลย
เก็ตเก็ตเก็ต
หัววัดผมเอาเด็กงานนี่ผมเอาเด็ก เอาไปทำ ผมใส่คนนี้หัววัดเลยเอามาตอมมาใส่ว่าผมเตรียมผมจดไว้ให้ละเออ ใส่ใส่หนักใส่ เดี๋ยวเขาเดี๋ยว ผมก็ทำหูกันนะมึงนี่นะ
เอา เอาอันกันนั้นก็เกี่ยว ก็เกี่ยวกันไว้
ศรัทธาทั้งหลายเอาก่อนเด้อ ยะถาวาริวหาภูลาปาลิภูเลนติสาคานังเอวามิวาอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปาติตังตุมหังคิปามิวะสมิจันตุสเปภูเลนตุสังกปาจันโทปันนะลาโสยะถามณีโชติระโสยะถา โยวิวาชันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีเท คายุโกภวะอภิวา สี ลิสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอ ธัมมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ปา ลังสาธุสาธุ นาตุนน้อยข้าตนนี้ ขอเป็นนักยามหมายตาทุกแผ่นดินตา พุทธาวิเศษทุกสุข เทพเมธรณีขอกรรมสัจจบัญชี ของข้าคือมาอย่าเออน้ำยาคาทุกสูญสายอย่าเออน้ำยาข้าให้สูญญา ขอเป็นนาบุญแก่กา ไปหน้านั้นแล้วปุญญา อันว่าบุญตา อันข้าไว้และปูจา ตามมาหลายเสีย ขอบุญอันยิ่งแผ่ภายรอดจอดบิดามารดา ญาติกามวลมา พี่น้องเส้นหากยังไป ยังสัตว์ตั้งหลายมวลหมู่อันโยไตน้ำแลเนื้อดินสาธิโบนาคา แม่ผู้ข้าได้ขาใจขาดเอาตายขอบุญตั้งหลายได้ภายแผ่หล่อ ขอ จุงตอดกรรมเวรไปบนสงยิ่งโย ดกจันฟ้า ลอดถึงบนหลวงกวนคงอนันตา จากกวันแสนโกดไปใต้รอดอเวจี สี่ติสาตุนเทพเต้าตั้งสี่เลนากาธรณีจุตนขอมา รับเอา กุศลแห่งข้า ในกาล บัดนี้จินเตอ เอาไว้พระพระสงฆ์กันเนอะกายเยนวาจายวาเจตัสสาวา พุเทกุกัมมังปะกตัมมยายังพุทโธปฏิกัมนาตุอาชยันตังกาลันตะเรสังวลิตุงวะพุทเท กายเยนวาจายวาเจตัสสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตัมมยายังธัมโมปฏิกันนาตุอาชยันตังกาลันตะเรสังวลิตุงวะธัมเม กายเยวาจา ยวาเจตสาวาสังเฆโกกัมมังปะกตังมายายังสังโฆปฏิกันหาตุชย ตังการันตะเลสัมปริตุงวสังเค อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิหันธานิเด้อ
อันทดานิมายังพันเต กาสามะปาหุกิจจามายังปาหุกาลานิยา
ยัสสถานิตุมเหกาลังมันยันทา
พันเต
อายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุพันเต สาธุ
ขึ้นรถวัดเนาะก็ขึ้นรถหน่อยดิฮะ เอาไปจะไปบันกิวเขาก็ว่าขึ้นรถเด้อเดี๋ยวรถไปนั้นลุงจะมา ปนานเตรียมปั๊บเหียเวนตานเด้อ
อันนี้ เดี๋ยวนี้มันปีหก หกเก้านะ
เก่าๆครับ
ถ้าถ้าถ้าเจ็ด